Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ตำรวจเป็นผู้มีอำนาจที่จะสอบสวน จับกุม คุมขัง และปราบปราม เป็นเครื่องมือสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ อำนาจเหล่านี้สามารถสร้างคุณและโทษให้ได้เท่าๆกัน สุดแต่การใช้ ท่านทั้งหลายผู้มีความปรารถนาและมีความตั้งใจอันบริสุทธิ์ที่จะปฏิบัติหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ให้สำเร็จผลอันสมบูรณ์ตรงตามอุดมคติควรจักได้พิจารณาด้วยเหตุผลให้เกิดปัญญาเห็นจริงในข้อนี้ ไม่ใช้อำนาจของตนทั้งไม่ยอมตัวเป็นเครื่องมือของผู้หนึ่งผู้ใดที่จะบังคับหรือหลอกล่อให้ใช้อำนาจโดยไม่ชอบธรรม
ร้อยตำรวจเอกยศธนาภูตาดผา ตำแหน่งรองสารวัตรสายงานจราจร สถานีตำรวจภูธรโพนทอง สังกัดสถานีตำรวจภูธรโพนทอง ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด เกิดเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรโพนทอง ปัจจุบันอาศัยอยู่เลขที่ หกสิบเจ็ด หมู่ สิบเอ็ด บ้านเกษตร ตำบลแวง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด กิจกรรมที่ประทับใจ ร่วมกิจกรรมกับประชาชนในการพัฒนาหมู่บ้าน ป้องกันอาชญากรรมและยาเสพติดทุกประเภท
หลักธรรมค้ำใจ ภา ภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
ร้อยตำรวจเอกผจญนาสุข ตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรโพนทอง สังกัดสถานีตำรวจภูธรโพนทอง ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรโพนทอง ปัจจุบันอาศัยอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลสะนกแก้ว อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด กิจกรรมที่ประทับใจ ร่วมกิจกรรมกับประชาชนในการพัฒนาหมู่บ้าน ป้องกันปราบปรามยาเสพติดทุกประเภท
เที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสม
ร้อยตำรวจเอกบุญเพ็ง พวงห้อย ตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรโพนทอง สังกัดสถานีตำรวจภูธรโพนทอง ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตำแหน่งผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจภูธรชานุมาน ปัจจุบันอาศัยอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหก หมู่ เก้า ตำบลแวง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด กิจกรรมที่ประทับใจ การรับราชการในสถานีตำรวจภูธรโพนทอง
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไป
ฉันภูมิใจที่
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ทำตาม
ทดแทนคุณให้ พ่อ